สายหยาบมาอีกแล้วทุกคน เอ็นดูคนโก้ คือเนี่ยจะดราม่าแล้วนะ ไอ้คนที่จ้องจะดราม่าทำไมเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ สายหยาบอะไรอย่างเงี้ย คุณอย่าลืมนะ คนที่ชี้แนะน่ะ คือไปไปโอดิโอ พัฒนดลเขาไม่รู้จ้า ตัวต้นตอน่ะ คือไปไปโอดิโอ ถ้าไม่บอกเขาเขาก็ไม่ทำเขาไม่รู้หรอก คือไปชี้เขาไปชี้จุดให้เขา เขาก็ทำ เออ เพราะฉะนั้นอย่าดราม่าน้องนะจ๊ะ ดูให้มันสนุกสนานเนาะ เอ็นดู มันต้องตีคนชี้แนะ คนเราถ้าศีลไม่เสมอกันน่ะ มันไปด้วยกันไม่ได้จ้า เหมือนพวกเราอย่างเงี้ย ศีลไม่เสมอกับเขาอะ เหลื่อมล้ำกับเขาหน่อยก็ดูเขาไม่ได้ อืม แสบ แสบทั้งคู่ทุกคน แสบมาก ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี เอ็นดูตัวเองหรือเอ็นดูน้อง คือแบบ ไปไปโอดิโอนั่นแหละ ตัวชี้แนะ คุณน่ะชอบชี้แนะให้เพื่อนทำ นั่นว่าน้องเราหนึ่ง แสบทั้งคู่นะจริงๆทุกคน ปายเป็นคนชี้จุดให้เขาไง เขาก็ทำสิ เพราะคนโก้เขาไม่ได้อยู่ในวงนี้ เขาไม่รู้หรอก แต่ใดๆอาจารย์ยอดก็มานะ อาจารย์ยอดมาปุ๊บตามด้วยสายหยาบทันทีเลยจ้ะ หุยน่ารักมากทุกคนเมื่อคืนเนี้ย
นี่แหม
อันนี้แถวบ้านเรียกมองบน
ขอโทษพูดผิด พระพีกับพระพระพีกับทีทีเต้นอย่างนี้ แล้วก็ทำปากวันนี้ด้วย เอาไม่พี่ทำปากวันนี้ด้วย พ่อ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  พ่อพ่อ เกือบแล้ว หยุดก่อน
ส้มหยุด
ฉันก็บอกให้ส้มมันหยุดนะ
แล้วส้มมันไปไหนอ่ะ
ฉันก็ไปซื้อส้มมาจากตลาดนั่นแหละ ฉันก็ซื้อมาฉันก็โยนลงไปฉันก็คิดว่ามันจะหยุด
อ่า
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่หยุด มันของอาจารย์หยอดวะนี่ ก็ว่าอยู่เอาของอาจารย์หยอดดูของอาจารย์หยอดดู อทินาทุนาโถอยู่กับอาจารย์ยอดช่วงนี้ครับ ใครเศร้า ก็มาผ่อนคลายอยู่กับอาจารย์ยอดนะ ใครไม่สบายใจเข้ามาฟังอาจารย์ยอดนะจ๊ะทุกคนจ๋า เอฟ ซี ที่รักทุกทุกทุกคน ไม่ยังนี่ไม่ยัง ไปแล้วอาจารย์ยอดกูจากเศร้าๆมาสุดสุดปีนี่ อาจารย์ยอด อี ดี เอ็ม โอ้ยจะมาคำนับใส่กันให้อย่างเนาะ โอ้ย มึงเพื่อนยังเนี่ยเฮ้ย โอ้ วงนี่เขาลูกเล่นหลายเนาะ เออหามาเบิร์นป่ะ
นี่ถ้าจิ้มตัวนี้นะ
ตัวไหนตัวไหน โอ้ ลองจิ้มมันก็น่าโอ้ยโอ้ย
ลองจิ้มเบอร์สี่สิเบอร์สี่เบอร์สี่ เลขหกเลขหก
โอ้ย เพื่อนมึงรู้ใจยังวะ พี่พี่ ขอยืมเครื่องนี้กลับห้องหน่อยได้ไหม เบอร์ห้าป่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้
ครับครับครับ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เสิร์ฟความสุขละอันนี้เสิร์ฟตัวมึงเองละ
ฮะ ท่านหญิงท่านชายที่เดินผ่านร้านนี้ โปรดจงระงับและดูแลผัวท่านอย่างดี ไม่งั้นอาจจะเข้ามาและสาดน้ำกันเพ่นพ่าน มีอีกป่ะไอ้ มีมีมีแบบแบบประเทศอื่นป่ะ
หมายความว่าจังไดเดี๋ยวนี้
อ่ะ
ประเทศอื่นแบบไหน
มีสองอันในถั่ว
แมนแมนแมน
ไปมาเพิ่มอีก
อยากได้ประเทศใดสัน
เอาได้หลายประเทศมาร่วมกันเถอะเนาะ โอ้นี่ไก่เอาอันนี้อันนี้เอาออกเลยบ่บ่บ่ได้ใส่
อ่าอ่าอ่า
ไก่บ่ได้ใส่
ไกลบ่ได้ใส่บ่
มาบ่ได้ใส่เอาหนี นกยิงบ่คือเลยเอาออก เอามายังสั่งเอาไปเลยหนึ่งสองสามสี่เอาออกหมดแล้วใส่แบบนี้มาสี่ประเทศ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองกดช้างแบบจังหวะที่กดตัวแรกๆสิ นี่นี่
อ่ะ ก็ล่อให้กูเล่นจังสี่ปั๊บคนใน ไล่สดกสิว่าก็หุ้ยจังไรวะ เอออันนี้ผมผมพูดถึงคนที่จินตนาการนะ
อ่า
ผมจินตนาการว่าสมมติมีคนว่าแล้วกัน
ครับผม
สมมติมีคนว่าปุ๊บ
แตกไปเลยทีเดียวครับหนึ่งแตกหนึ่งครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
ไอตาซินไม่จ่ายอ่ะครับ
ไม่ไม่เขาเขากดเขากดเอฟเฟกต์เสียงแก้วแตก
บ่แม่น
ผมว่า
แตกอีหลี
แตกจริงครับ
เนี่ยถ้าสมมติมีคนว่าผมนะปั๊บ
อ่า
จังไรจังไร จังไรเอ้าคอยถามดูอุ้ยคือว่าหยุดอีนั่งแล้วเรา
ครับ ครับผม
เอาผมหน่อย พูดร้องยังไงอ่ะเอา เอาถามไผ่สักคนเอาอะร้องดีไหม
เนี่ยแนวแบบนี้ผมไปถามเลยนะ
ถามถามไผ่ก็ได้เอาเอาเอานั่นนั่นใส่เซ็กซี่มาถามเอา
ใครล่ะ เจมมี่นี่เหรอ
เออ แบบนี้ไหม
ไม่มีแฟน
ไม่ไม่เคยมีหรอก
นี่แต่ อันนี้มีแฟน
ไม่ถามไปไม่ต้องไปถามไปเออเป็นตัวอย่าง
ถามว่ายังไงนะ